คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
การเรียนรู้จักสังเกตตัวเองค่ะ เพื่อจะปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ และในวันนี้ค่ะ คลิปนี้ค่ะจะมาปรับเปลี่ยนค่ะ วิธีการที่เราพูดนะคะ ในแต่ละวันค่ะ กับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วค่ะ แล้วเราพูดคำว่าเสียดายจัง เสียใจจัง โห ถ้ารู้อย่างนี้นะ รู้อย่างนั้นนะ ฉันไม่น่าเลยอ่ะ เราจะทำให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ หรือลดละเลิกคำพูดนี้ได้อย่างไรค่ะ เพื่อเราเองนะคะ จะได้หลุดจากวงโคจรของการโทษตัวเอง ตีตราตัวเอง หรือคร่ำครวญบ่นกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แต่แก้อะไรไม่ได้ค่ะ วิธีการนะคะของการเปลี่ยนคำพูดค่ะ ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ สิ่งที่เริ่มต้นค่ะ มันต้องเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าฉันเวียนวนค่ะ ฉันวกวนกับความผิดพลาดที่มันผ่านไปแล้ว และแก้ไม่ได้ ฉันมักจะใช้คำว่า ถ้ารู้อย่างนี้นะ โอ้ย ถ้าในวันนั้นนะ พูดแบบนี้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้นะคะ วันนี้จะมาเรียนรู้ว่าถ้าใช้คำพูดนะคะ ในสถานการณ์ต่างๆ แล้วจะใช้ได้ดีกว่า เราสามารถเลือกใช้คำพูดอะไรได้บ้าง เรียกว่าถอดรหัสคำพูดกันเลย เผื่อว่าใครนะคะ คิดว่าคำไหนที่โอ้โห มันเหมาะกับเราเลย จะเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ เลือกได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ การเปลี่ยนตัวเองค่ะ มันอาจจะใช้คำพูดที่ทำให้เราเกิดการยอมรับและเรียนรู้ค่ะ เช่น อดีตมันผ่านไปแล้ว สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นละ สำคัญคือไม่ใช่การตอกย้ำตัวเองนะ แต่การที่เราต้องเรียนรู้เพื่อก้าวหน้าต่อไป หรือฉันยอมรับกับสิ่งที่ผ่านมา ณ วันนั้นฉันเป็นคนเลือก ไม่เป็นไร ฉันเลือกณวันนั้น ฉันเชื่อว่าดีณวันนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันทำให้เรียนรู้ว่ามันมีประสบการณ์ มันต้องมองให้รอบด้านกว่านี้ ประสบการณ์นี้จะใช้เป็นบทเรียนได้ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดนะ ความผิดพลาดในอดีต สร้างการเติบโตในอนาคตได้เสมอ คนที่เขาประสบความสำเร็จ คือคนที่เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด ฉันจะไม่ปล่อยนะ ให้อดีตมาตีตราหรือจำกัดอนาคตของฉัน ฉันจะให้อดีตเป็นคุณครูเพื่อสร้างฉันให้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งแรกเลยค่ะที่เราอาจจะต้องสร้างให้เกิดกับตัวเองก่อนนะคะก็คือ มองให้ได้ว่าอดีตมันผ่านมาแล้วค่ะประโยคอะไรคำพูดอะไรที่จะเป็นคำพูดที่เตือนตัวเองค่ะให้เรานั้นนะคะหลุดจากการที่เราคิดวังวนอยู่ในอดีตเพราะฉะนั้น อย่างที่สองเราจึงจะต้องเน้นมุ่งไปที่ปัจจุบันและอนาคตไม่ใช่มุ่งเทียบตัวเองในปัจจุบันกับอดีตเห็นความแตกต่างกันนะคะคนที่เทียบตัวเองในปัจจุบันกับอดีตเราก็จะอยู่ในวังวนของคำว่ารู้งี้ โอ้ยไม่น่าเลยถ้าวันนั้น เห็นไหมคะแต่ถ้าเราจะเน้น จากปัจจุบันไปสู่อนาคตมันมีคำพูดดีๆที่เราสามารถเลือกพูดได้นะคะจดกันไปนะคะจำกันไปหรือลองสร้างสรรค์คำใหม่จากการที่เรารู้แนวทางเหล่านี้ค่ะเพื่อใช้กับตัวเองได้เลย ตัวอย่างนะคะ วันนี้ ฉันเลือกที่จะทำได้ฉันจะสร้างโอกาสของตัวฉันให้ดีกว่าเดิม ชีวิตวันนี้ฉันเลือกได้เลือกที่จะทำแบบเดิมหรือเลือกที่จะทำแบบใหม่ ฉันจะใช้พลังงานของฉันเนี่ยในการสร้างอนาคตด้วยมือของฉันเองและด้วยความคิดของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้อดีตทำร้ายฉันต่อไปแต่ฉันจะเริ่มทุกอย่างจากศูนย์ และก้าวไป1 2 3ใหม่อีกครั้งในตอนนี้การมองไปข้างหน้าทำให้ฉันรู้สึกดีกว่าฉันเลือกที่จะมองเป้าหมายและเป้าหมายของฉันคือ สิ่งที่ฉันใฝ่ฝันฉันมองเห็นภาพตัวเองละว่าฉันจะไปภาพนี้ได้ ฉันมองเห็นว่า ถ้าฉันจะต้องเลือก ฉันจะต้องมีเกณฑ์ในการเลือก 4-5 ข้อเนี้ยที่จะช่วยฉันทำให้ฉันตัดสินใจได้ดีขึ้น ครั้งหน้าฉันจะไม่พลาดเหมือนครั้งนี้แน่ๆการพูดแบบนี้ค่ะมันเป็นการพูดที่เราเน้นภาษาคำพูดบอกตัวเองจากปัจจุบันไปสู่อนาคตนะคะจะเป็นการมองเรื่องเป้าหมายก็ได้จะเป็นเรื่องของการใช้บทเรียนจากสิ่งที่เราเรียนรู้เพื่อให้เห็นว่าและสิ่งใหม่ที่เราจะต้องดำเนินต่อไปเป็นอย่างไรได้เลยนะคะแต่ความสำคัญคือเราจะต้องสร้างประโยคใหม่แทนที่ประโยคเดิมค่ะถ้าเพียงแค่คิดว่าใช่เราต้องเปลี่ยนประโยคมันไม่เพียงพอนะคะสร้างขึ้นมาเลยค่ะประโยคใหม่ประโยคไหนที่เราจะใช้ต่อไปในอนาคตค่ะ3ค่ะประโยคของการให้อภัยตัวเองค่ะ หลายครั้งค่ะการที่เราเสียดายการที่เราเสียใจมันคือการตอกย้ำตัวเราเองอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นประโยคที่เราจะต้องพูดกับตัวเองเพื่อเราจะได้ไม่ตีตราตัวเองต่อนะคะหลายๆครั้งคนที่มีความทรงจำในระยะยาวเป็นความเสียใจที่คิดทีไรเขาก็โบยตีตัวเองทุกครั้งเลยเนี่ยคำพูดที่เราจะต้องใช้เพื่อให้อภัยตัวเองทำให้เราเดินหน้าต่อได้ค่ะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ตัวอย่างคำพูดเหล่านี้นะคะก็อย่างเช่น ฉันให้อภัยตัวเองนะสำหรับสิ่งที่ผ่านมา และฉันให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ฉันจะให้โอกาสตัวเองสำหรับอนาคต และฉันจะให้อภัยตัวเองสำหรับอดีต ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ฉันยอมรับว่าฉันผิด เมื่อพลาดฉันก็พร้อม ที่จะให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อไป ฉันจะไม่เป็นเดอะแบก เป็นคนที่แบกความผิดพลาด ไว้ตลอดหรอก มันหนัก ฉันจะปล่อยวางความผิดพลาดของฉัน ให้อภัยตัวฉัน และฉันจะเริ่มต้นใหม่ ไม่เป็นไรนะ ณ วันนั้นฉันอาจจะเลือกผิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้ฉันเริ่มใหม่ได้ ฉันจะให้อภัยตัวเอง และฉันจะให้โอกาสตัวเองสำหรับวันใหม่ที่ดีกว่า เห็นไหมคะ การให้อภัยตัวเองค่ะ คือการบอกตัวเองว่าเราขอโทษตัวเองนะ หรือไม่ต้องพูดว่าฉันผิดเอง ฉันผิดเอง ก็คือไม่เป็นไร ฉันให้อภัยตัวเอง ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ และความผิดพลาดแก้ไขใหม่ได้ ไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไร คำว่าให้อภัย ขอโทษตัวเอง การยิ้มให้กับตัวเอง การเป็นเพื่อนตัวเอง สามารถทำให้เราก้าวข้ามค่ะ ความรู้สึกเสียใจและความรู้สึกเสียดาย ในสิ่งที่ทำไปแล้วไปได้ค่ะ แบบที่4นะคะ ใช้การเปลี่ยนมุมมองค่ะนะคะ การเปลี่ยนมุมมองก็คือเปลี่ยนเป็นการมองในสิ่งที่ดีกว่า ที่เรียกว่าคนที่มี growth mindset นะคะ หรือความคิดแบบเติบโต เขามักจะใช้กันนะคะ เรามองไปเลยค่ะว่าไหนๆมันก็เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ก็มองว่าถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาด มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่า จริงๆแล้วความผิดพลาดอ่ะ มันก็เป็นทางเดินของชีวิตนะ คนเราจะรู้ได้มากกว่า ก็ต้องเกิดจากความรู้ที่น้อยกว่าสิ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ฉันพลาด มันก็เลยทำให้ฉันพัฒนาขึ้นแล้วไง หรือความเสียใจเป็นแรงผลักดันที่ดีนะ เพราะความเสียใจมันทำให้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง ที่ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองละ มันเป็นสัญญาณเตือนให้ฉันรู้ว่าณวันนี้ฉันต้องพัฒนาตัวเองและเติบโตแข็งแกร่งมากขึ้น จะว่าไปแล้วนะ ความผิดพลาดในวันนั้นน่ะมันมีข้อดีที่ซ่อนอยู่เหมือนกันนะ ข้อดีที่ซ่อนอยู่ณวันนั้นก็คือ ฉันกล้าตัดสินใจ และฉันกล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ นั่นคือข้อดีที่ซ่อนอยู่ โดยวันข้างหน้า มันก็ทำให้ฉันเรียนรู้ว่าเมื่อฉันมีความกล้าแล้ว ฉันจะต้องเกิดความรอบคอบขึ้น โดยฉันจะคิดรอบด้านให้มากขึ้น คิดมิติให้ มากกว่ามิติมิติเดียว หรือแค่มุมมองมุมมองเดียวเท่านั้น นี่แหละค่ะคือการเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ แต่เรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นบทเรียนที่ดี มันเป็นบททดสอบที่ดี มันเป็นครูที่ดีเลย ในเรื่องอะไรล่ะ ลองเปลี่ยนดูนะคะ ตรงนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องโบยตีนะ หรือต้องลงโทษนะ แต่ความผิดพลาดค่ะ โอ้โห มันสร้างสรรค์มากเลยสำหรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราได้นะคะ แบบที่5ค่ะ ให้มองว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ มันผลักดันไปสู่เป้าหมายเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ความผิดพลาด หรือว่าใช้ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกเสียดายค่ะ เป็นตัวนำพาทำให้เราวิ่งไปสู่จุดหมาย เพราะฉะนั้นคำพูดที่เราใช้มันจะเป็นคำพูดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเป้าหมายค่ะ ฉันจะทำให้ความเสียใจในวันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่พุ่งทะยานของฉันเลยล่ะ และความผิดพลาดของฉันเนี่ยมันทำให้ฉันมีเข็มทิศที่ดีกว่า แล้วเข็มทิศเนี้ยฉันเห็นแล้วว่าข้างหน้าฉันจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้น ฉันเสียใจที่ฉันเลือกถนนผิด แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ทางข้างหน้าฉันเลือกที่จะ ขับได้อย่างดี ในเส้นทางใหม่ได้ หรือฉันเลือกที่จะทำอย่างอื่น ณ ขณะที่รถติดได้ ฉันเลือกที่จะทำอย่างอื่น ณ ขณะที่ฉันจะต้องอยู่กับเรื่องที่ฉันตัดสินใจไปแล้ว แล้วฉันจะทำให้มันดีกว่าได้ ฉันมีเป้าหมายอื่น ที่ดีกว่าที่จะทำได้ ถ้าทำแบบนี้ค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราเองไม่ติดยึดกับความผิดพลาดของเรา เพราะเราใส่ในเรื่องของความสามารถของตัวเรา เพราะฉะนั้นคำพูดในข้อที่6ค่ะ เป็นคำพูดที่เป็นการให้เรานั้นเน้นให้เห็นถึงการรับรู้ศักยภาพในตัวเอง ความสามารถในตัวเอง ที่จะต่อกรค่ะ ที่จะเอาชนะกับอุปสรรคได้ เช่น ฉันมีความสามารถที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวฉันเองได้ ฉันมีพลังที่จะสร้างสิ่งใหม่ได้ ฉันมีวันหน้าที่ฉันจะเป็นผู้เลือกได้ดีขึ้น การเน้นถึงความสามารถค่ะ ถ้าจะให้เทคนิคนะคะ หรือให้แนวทางคือให้ย้ำในสมองตัวเองเลยว่าฉันเป็นผู้เลือก พอเรารู้ว่าเราเป็นผู้เลือก เราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นกับกระแสสังคม ไม่ได้ขึ้นกับผู้อื่น แต่มันขึ้นกับเราเลือกที่จะตัดสินใจเอง การที่เรา เลือกที่จะคิดแบบนี้มันจะทำให้เรารับผิดรับชอบและก้าวข้าม ถ้าวันใดก็ตามที่สิ่งที่เราเลือกเราผิดอะค่ะ บอกเลยว่าฉันเลือกที่จะตัดสินใจแบบนี้ บอกตัวเองก่อนในการตัดสินใจทุกๆครั้ง ฉัน มีความสามารถที่จะ รับสภาพได้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ฉันเลือก สิ่งที่ฉันเลือก ฉัน รู้นะวันนี้ว่าฉันทำอะไร แล้วฉันพร้อม จะเรียนรู้ในวันต่อๆไป ถ้ามันมี เรื่องราวที่ดีกว่าให้ฉันได้เรียนรู้ การบอกแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราไม่ไปโทษคนอื่น ก็เพราะเธออ่ะ ก็เพราะสถานการณ์อ่ะ ก็เพราะเศรษฐกิจแหละ มันก็เลยทำให้ฉันต้องจำยอม ฉันต้องคิดแบบนั้น ฉันต้องทำแบบนี้ ขอโทษเธอด้วยนะ เนี่ย มันก็เลยทำให้ฉันวุ่นวายขนาดนี้ ทำให้ฉันแย่ขนาดนี้ การพูดแบบนี้มันเป็นการพูดแบบไม่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นการพูดแบบรับผิดชอบคือ ฉันเลือกที่จะทำตามกระแส ฉันเลือกที่จะทำตามความคิดของเขา ฉันเลือกที่จะ พอเราใช้คำพูดแบบนี้ค่ะ ถ้ามันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น มันจะทำให้เรารู้ว่า ก็เพราะฉันเลือกไง ครั้งหน้าฉันอาจจะต้องมีความกล้ามากกว่านี้แหละ เราจะได้ตัดสินใจได้ดีขึ้น เห็นไหมคะ ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกเสียดายค่ะ มันสามารถพาเราไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือ เราจำเป็นที่จะต้องเขียนบทพูดของเราขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่คิดในหัวนะคะ แต่สำคัญคือต้องเขียนบทพูดนี้ขึ้นมาใหม่ และฝึกพูดในแต่ละวัน ในแต่ละเรื่องราวของเรา ย้ำไปเรื่อยๆ ย้ำไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกฝนค่ะ ย้ำสิ่งใหม่แทนการตอกย้ำในเรื่องที่แย่ในสิ่งเก่าค่ะ แค่นี้ละค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ไม่ย่ำอยู่กับคำว่า รู้อย่างนี้นะ รู้อย่างนั้นนะ แต่เราสามารถที่จะพุ่งไปในอนาคตที่ดีกว่าได้ค่ะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ มีเรื่องราวดีๆอะไรติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ